สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่คาบวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ teacher ก็มีเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ มาฝากนักเรียนกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ของเรานะคะ teacher ก็อยากจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนกันก่อนเลยนะคะ นักเรียนเห็นคำว่าถามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอไหมคะ คำว่าถามนี้นะคะนักเรียน มีที่มาอย่างไร มาดูกันเลยนะคะคำว่าถามค่ะก็คือมาจากพยัญชนะตัวแรกนะคะคือถอถุงนะคะ แล้วก็มีถอถุงนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียกว่าเป็นพยัญชนะต้นนะคะก็เนื่องมาจากว่าถอถุงเนี่ยจะเป็นตัวแรกของคำเลยนะคะจากนั้นตามด้วยสระอาค่ะและอันสุดท้ายนะคะ มอม้านะคะตัวมอม้าเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน ซึ่ง วันนี้นะคะที่เราจะมาเรียนกันก็คือ ตำแหน่งของมอม้านี้นะคะมอม้าหรือตัวสะกดนะคะเรามาดูกันว่า ตัวสะกดในภาษาไทยนะคะมี กี่ตัวนะคะมีตัวพยัญชนะตัวไหนบ้างนะคะที่เราจะนำมาใช้เป็นตัวสะกดนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็เข้าสู่เนื้อหาของวันนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะมาตราตัวสะกดนะคะในภาษาไทยนะก็จะมีอยู่ทั้งหมด8มาตรานะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะอันแรกก็คือแม่กกนะคะแม่กกก็คือคำที่มีพยัญชนะที่สะกดด้วยกอไก่หรือว่าเสียงกอนะคะต่อมา อันต่อมานะคะก็คือแม่กงค่ะก็จะสะกดด้วยเสียงงองูนะคะแม่กดค่ะสะกดด้วยเสียงดอเด็กนะคะ แม่กลก็จะสะกดด้วยเสียงนอนะคะต่อมาค่ะนักเรียนแม่กบค่ะก็อันนี้ก็แน่นอนว่าสะกดด้วยเสียงบอใบไม้นะคะแม่กลมค่ะสะกดด้วยมอม้านะคะแล้วก็แม่เกยค่ะอันนี้ก็จะเป็นคำที่สะกดด้วยยอยักษ์นะคะและอันสุดท้ายค่ะก็คือแม่เกิลนะคะคำนี้ก็จะเป็นคำที่สะกดด้วยพยัญชนะวอแหวนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะคะมาดูกันที่แม่กกเลยนะคะแม่กกค่ะก็จะเป็นคำที่ มีตัวสะกดนะคะออกเสียงเป็น พยัญชนะเสียงกอไก่นะคะแม่กกค่ะ ในภาษาไทยนะคะ ก็คือคำที่สะกดด้วยพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนะคะ แม่กกจะไม่ได้มีแค่กอไก่ตัวเดียวนะคะนักเรียน ถ้าเกิดว่าคำไหนที่สะกดด้วยกอไก่นะคะคำนั้นค่ะเราจะเรียกว่าเป็นการสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ ตรงตามมาตราก็คือว่าใช้พยัญชนะกอไก่นะคะ สะกดเลย แต่ว่าพยัญชนะขอไข่ คอควาย และคอระฆังนะคะ หรือพยัญชนะใดก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเดียวกับที่ลงท้ายชื่อมาตรานะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นการสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะคำว่าตกนะคะคำว่าตกคำว่าจากและคำว่านักนะคะ อันนี้3คำนี้ คำว่าตกคำว่าจากและคำว่านักนะคะ3คำนี้คือคำที่สะกดด้วยกอไก่นะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นการสะกดที่ตรงตามมาตราแม่กกนะคะ ส่วนคำอื่นๆนะคะ อย่างเช่นคำว่าสุขคำว่าเลขนะคะคำว่านาคคำว่าพักและคำว่าเมฆนะคะ คำที่เหลือนี้นะคะ ก็เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกเช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าตัวสะกดของคำเหล่านี้นะคะ ก็จะสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ ก็คือไม่ได้ใช้กอไก่เป็นตัวสะกด แต่ว่าเวลาเราออกเสียงค่ะนักเรียนเราก็จะออกเสียงเหมือนกับมีกอไก่เป็นตัวสะกดเลยนะคะ เพราะว่า เวลาเราออกเสียงเนี่ยเสียงมันจะเป็นเสียงกอนะคะ มาดูอันต่อไปเลยนะคะ ตัวสะกดตัวต่อไปก็คือตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กงนะคะ แม่กง อันนี้ง่ายมากเลยค่ะนักเรียน แม่กงก็คือคำที่มีสะกดด้วยพยัญชนะงองูเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็จำง่ายๆเลยแม่กงนะคะก็คือสะกดด้วยเสียงงอนั่นเอง เช่นคำว่าปรุงนะคะ ช้าง โครง พุง จะสังเกตเห็นว่าทั้ง4คำนี้นะคะนักเรียนเป็นคำที่ใช้งองูเป็นตัวสะกดทั้งหมดเลยนะคะ มาดูต่อไปค่ะ คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ แม่กดคืออะไร แม่กดก็คือ คำที่มีเสียงดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ถ้าเกิดว่าคำไหนที่ใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการสะกดที่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าเกิดใช้พยัญชนะ อื่นๆนะคะ อย่างเช่นจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปะตักนะคะ หรือตัวอื่นๆที่อยู่ในนี้นะคะ เป็นตัวสะกด เราก็จะเรียกว่าเป็นการสะกดที่ ไม่ตรงตามมาตรานะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะคำว่ากัด หรือคำว่ารถนะคะอันนี้ก็จะใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกด เราก็ถือได้ว่าเป็นการสะกดที่ตรงตามมาตราแม่กดนะคะ ส่วนคำว่ารถที่ใช้ถอถุงเป็นตัวสะกดนะคะความหมายคนละอันกับรถที่ใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ รถที่ใช้ถอถุงเป็นตัวสะกดนี้ก็จะหมายถึงเป็นยานพาหนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ต่างๆนะคะ หรือคำว่าเศษคำว่าบาท กฎก๊าซ แล้วก็ยศนะคะคำเหล่านี้ค่ะล้วนแล้วแต่ออกเสียงเป็นเหมือนกับเสียงดอเด็กสะกดใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเขียนค่ะมันจะไม่ได้ใช้ดอเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นคำเหล่านี้เราก็จะถือว่าเป็นการสะกดคำที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ มาดู ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะนักเรียนก็คือว่าแม่กดนี้นะคะ ถือว่าเป็นแม่ที่มีพยัญชนะตัวสะกดเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะคะ มีแบบเยอะมากนะคะ แต่ว่าคำเหล่านี้ค่ะ เวลาเราออกเสียงเราก็จะออกเสียงเหมือนเสียงดอเด็กเช่นเคยนะคะ มาที่แม่กลกันนะคะ แม่กล ก็แน่นอนว่าเป็นการออกเสียงที่มีเสียงนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งคำที่สะกดด้วย คำในแม่กลนะคะ ก็จะมีพยัญชนะนอหนูนะคะ ยอหญิงนอเนน รอเรือลอลิง และลอจุฬานะคะ ก็เช่นคำว่านอนนะคะคำว่าสัญญาณ อาหาร กาลเวลานะคะ ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าเวลาที่เรา อ่านนะคะ เราออกเสียงเราก็จะออกเสียงแต่ละคำนะคะ เหมือนเป็นคำที่มีนอหนูทำหน้าที่เป็นตัวสะกดทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะมาดูกันที่แม่กบนะคะ แม่กบก็คือคำที่ออกเสียงบอใบไม้เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ซึ่งนอกจากบอใบไม้แล้วนะคะ ในแม่กบของเรานะคะ ก็จะมีปอปลาพอพานฟอฟัน และพอสำเภานะคะ เป็นตัวสะกดได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าพบนะคะ พบ ก็คือคำที่ใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดถูกไหมคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าสะกดแบบไหนคะ ก็คือสะกดตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ หรือคำว่าลาภค่ะคำว่าลาภคำว่าบาป รูปภาพนะคะก็ ใช้พยัญชนะอื่นที่ไม่ใช่บอใบไม้ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นการสะกดที่ไม่อะไรคะ ไม่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ มีคำว่าเทียบนะคะคำว่าโลภกราฟ ทะเลสาบนะคะซึ่งคำเหล่านี้นะคะนักเรียนก็คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองนะคะ ต่อมาแม่กลมนะคะ แม่กลมอันนี้ก็ง่ายมากเช่นเดียวกันก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่ากลม ชมคำว่างาม และคำว่าความนะคะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งหมดนี้นะคะเป็นคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาแม่เกยค่ะ แม่เกยอันนี้ก็คือคำที่สะกดด้วยยอยักษ์นั่นเองนะคะ ยอยักษ์เพียงตัวเดียวเท่านั้นเลยอันนี้ก็จะง่ายขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าเราก็จะจำเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะอย่างเช่นคำว่าเคยนะคะคำว่าชาย สวย หรือคำว่าอ้อยนะคะ นักเรียนก็สังเกตดูเลยนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยเราใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดทั้งนั้นเลยนะคะ มาที่อันสุดท้ายค่ะก็คือแม่เกิลนะคะ แม่เกิลก็คือคำที่ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นเลยนะคะ เช่นคำว่าแมวคำว่าเปรี้ยวนะคะคำว่าขาว หรือคำว่าแก้วนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันทั้งหมดเนี่ยใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดทั้งหมดเลยนะคะอ่ะ ทีนี้ คำที่ ใช้ตัวสะกดมาตราไหนบ้างนะคะ ที่ใช้ตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ นักเรียนจำได้บ้างหรือเปล่าคะนอกจากแม่เกิลแล้วนะคะ มีแม่อะไรอีกจำได้ไหมคะ อ่ะคำที่ มาตราที่เราใช้ตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือแม่กงนะคะ นักเรียนซึ่งก็คือสะกดด้วยงองูถูกไหมคะ แม่กงแล้วก็แม่กลมนะคะ ก็สะกดด้วยมอม้านะคะ แม่ เกยนะคะ ซึ่งสะกดด้วยยอยักษ์แล้วก็อันนี้นะคะ แม่เกิลนะคะ ซึ่งสะกดด้วยวอแหวนสี่แม่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกิลนะคะ จะมีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะนักเรียนคะ เมื่อเราได้เรียนเรื่องของมาตราตัวสะกดครบทั้ง 8 มาตราแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดแบบทดสอบมาให้นักเรียนได้ลองทบทวนกันดูบ้างนะคะ แบบทดสอบของ teacher นะคะก็ง่ายมากเลย teacher ก็จะกำหนดคำศัพท์มาให้นักเรียนนะคะ ตามที่นักเรียนได้เห็นเลย จากนั้นค่ะ teacher ก็จะให้นักเรียนนะคะ ลองมาหากันดูซิว่าคำศัพท์แต่ละคำที่ teacher ให้มานี้นะคะ มีตัวสะกด ที่สะกดด้วยมาตราใดบ้างนะคะมาตราตัวสะกดทั้ง 8 มาตราที่เราได้เรียนมานะคะ นักเรียนลองเอามาเทียบดูนะคะว่าแต่ละคำใช้มาตราใดเป็นตัวสะกดนะคะ เดี๋ยว teacher ให้เวลาทำนะคะ ประมาณ 1 นาทีนะคะ เมื่อครบ 1 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะก็ครบ1นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะมาดูที่คำแรกเลยนะคะคำว่าศาสตร์ค่ะคำว่าศาสตร์ที่นักเรียนเห็นนะคะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดถูกต้องไหมคะดอเด็กเป็นตัวสะกดนี้อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ teacher ขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะคะเป็นมาตราแม่กดนะคะต่อมาคำที่สองคำว่าภาพนะคะมีพอพานเป็นตัวสะกด คำนี้นะคะก็จะอยู่ในมาตราแม่กบนั่นเองนะคะ คำที่3คำว่าลาภค่ะอันนี้ใช้พอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะเสียงพอเช่นเดียวกันเลยก็คือแม่กบเหมือนกันนะคะ ต่อมา คำว่าผักนะคะอันนี้เห็นเป็นกอไก่แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องอยู่ในแม่กกแน่นอนใช่ไหมคะ ต่อมาคำว่ากล้วยอันนี้ teacher ก็เคยบอกให้นักเรียนจำแล้วเนาะคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะก็จะอยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเอง คำที่สี่ขออภัยค่ะคำว่าหาวนะคะคำว่าหาวสะกดด้วยวอแหวนแน่นอนว่าต้องอยู่ในมาตราแม่เกลนะคะ ต่อมาเกิดสะกดด้วยดอเด็กก็จะอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ คำว่าจับค่ะ คำนี้นะคะสะกดด้วยบอใบไม้ก็คืออยู่ในมาตราแม่กบอยู่แล้วนะคะคำว่าลุง สะกดด้วยงองูก็จะเป็นมาตราแม่กงนะคะ คำว่าน้องค่ะเช่นเดียวกันเลยงองูก็จะเป็นแม่กงนะคะ คำว่าบาททอทหารนะคะเวลาออกเสียงเราออกเสียงเป็นแม่กดถูกต้องไหมคะ คำว่าเงินอันนี้เห็นนอหนูก็จะอยู่ในแม่กลอยู่แล้วมุมนะคะมีมอม้าเป็นตัวสะกดก็อยู่ในมาตราแม่กลมนะคะ คำว่าเหมียวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดแน่นอนต้องเป็นแม่เกิลนะคะ คำว่ากราฟค่ะออกเสียงเป็นแม่กบนะคะ และคำสุดท้ายคำว่าบุญ ออกเสียงเป็นแม่กลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนในแบบฝึกหัดที่ teacher ให้มานะคะ ก็จะมีมาตราตัวสะกดนะคะ มีแม่กกค่ะ แม่ กด แม่ กงนะคะ แม่กบ แม่กลม แม่เกย แม่เกิลครบทั้ง 8 มาตราเลยนะคะ อ่ะก็ teacher ก็อยากจะขอให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกทบทวนดูนะคะ เวลาที่นักเรียนอ่านหนังสือหรือว่า เห็นคำศัพท์ต่างๆนะคะ ลองสังเกตดูว่าคำศัพท์แต่ละคำนะคะ เป็นคำที่ใช้ตัวสะกดในมาตราแม่อะไรนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนมีการทบทวนมีการฝึกฝนบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้นักเรียนนะคะ สามารถที่จะเข้าใจในการใช้ภาษาไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ teacher ก็ขอลาไปก่อน เด็กๆทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ